เมื่อเส้นตรงสองเส้นขนานกันนะคะ จะทำให้เกิดมุมภายนอกกับมุมภายใน มุมภายนอกก็คือ ห้า หก เจ็ด แปด มุมภายในก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ เขาบอกไว้ว่ามุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด จะมีขนาดเท่ากัน ถ้าเส้นตรงสองเส้นขนานกัน นะคะ อ่ะ ในที่นี้ก็คือมุมห้าจะมีขนาดเท่ากับมุมสามนั่นเองค่ะ มุมไหนอีกเอ่ย มุมหนึ่งก็จะเท่ากับมุมเจ็ด มุมสองเท่ากับมุมแปด มุมหกเท่ากับมุมสี่ เรียบร้อยค่ะ นี่คือทฤษฎีของมุมภายนอกกับมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันนะคะ ต่อไปเป็นเส้นขนานกับรูปสามเหลี่ยมนะคะ น้องๆสังเกตดูว่ามุมภายใน ของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ทฤษฎีบอกไว้ว่าจะต้องบวกกันแล้วได้หนึ่งร้อยแปดสิบ ในที่นี้ก็คือมุมหนึ่งบวกมุมสอง บวกมุมสาม จะต้องรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา นะคะ อีกทฤษฎีหนึ่งที่น้องๆจะต้องรู้นั่นก็คือเมื่อต่อเส้นออกไปจากสามเหลี่ยมนะคะ มุมที่เกิดขึ้นนั่นก็คือมุมสี่ จะมีขนาดเท่ากับมุมภายในสองมุมบวกกันที่ไม่ใช่มุมประชิด ในที่นี้ก็คือหมายความว่ามุมสี่เนี่ยค่ะจะมีขนาดเท่ากับมุมหนึ่งบวกกับมุมสอง นี่ค่ะ เมื่อเข้าใจทฤษฎีกันเรียบร้อยแล้วเราไปดูโจทย์กันเลยค่ะน้อง ข้อหนึ่งบอกไว้ว่า เอ บี ขนานกับ ซี ดี มี พี คิว เป็นเส้นตัดนะคะ เขาอยากให้เราหาค่า x และก็ค่า y นะคะ ฉะนั้นสังเกตดูนะคะ เจ็ดสิบห้า เป็นมุมภายใน x เป็นมุมภายนอก ถ้าเส้นตรงสองเส้นขนานกัน มุมภายนอกกับมุมภายในจะมีขนาดเท่ากัน นั้นน้องตอบเลยค่ะ x ก็จะเท่ากับ เจ็ดสิบห้า องศาด้วย ต่อไปหาค่า y ยังไง น้องๆสังเกตนะคะ หาได้หลายแบบเลย น้องๆจะหามาจากตรงนี้ก่อนก็ได้ เป็นมุมภายในข้างเดียวกัน บวกกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบ หรือ น้องๆจะมองเป็นมุมตรงก็ได้ค่ะ ตรงนี้เป็นเส้นตรง มุมตรง มุมตรงจะต้องมีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเหมือนกัน นะคะ ฉะนั้น ใช้วิธีแบบมุมตรงก็ได้นะคะ นั้นเราก็เขียนเลยค่ะว่า y บวก เจ็ดสิบห้า จะต้องบวกกันแล้วได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เพราะเป็นมุมตรง ย้ายข้างเลยค่ะ เจ็ดสิบห้า บวกอยู่ย้ายฝั่งกลายไปเป็นเครื่องหมายลบ น้องก็จะได้ว่า y เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ เจ็ดสิบห้า ค่ะ เพราะฉะนั้นจะได้ y ออกมาแล้วเท่ากับ หนึ่งร้อยห้า องศานั่นเองค่ะ